โยโยโยบ่ายสามตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางนะครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานคลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกในลีก เอ กลุ่มสามนะครับเยอรมันรองจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับฮังการีทีมจ่าฝูงครับเกมนี้เล่นที่เรดบูลอารีนาสนามของอาเบไลซิกนะครับเยอรมันมีหกแต้มจากการชนะหนึ่งเสมอสามเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มอิตาลีมาห้าประตูต่อสองนะครับฮันซี่ฟลิกเตรียมส่งตัวหลักลงเล่นเหมือนเดิมนะครับแน่นอนผู้รักษาประตูอย่างนอยเออร์เกมรับอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับตรงกลางมีโจชัวกิมมิชแนวรุกก็มีตัวเก่าอย่างโทมัสบุลเลอร์เลรอยซาเน่แซดกานาบี้นะครับเป็นตัวชูโรงครับในขณะที่ฮังการีนำไปจากฝูงมีเจ็ดแต้มครับจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกไปถล่มอังกฤษแบบเหลือเชื่อมาสี่ต่อศูนย์นะครับ โดยฮังการีชุดนี้เนี่ยมีปีเตอร์กูราซี่ครับวิลลี่ออบานแล้วก็โดมินิกโซบอสไลครับสามนักเตะจากอาเบไลซิกนะครับเป็นตัวชูโรงเลยครับที่เหลือมีอดัมนากี้แล้วก็อดัมซาไลครับเป็นตัวทีเด็ดครับเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของฮังการีนะครับคู่นี้ก่อนเกมเยอรมันถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับเอาง่ายๆเกมที่แล้วเซอร์ไพรส์มากครับกับการที่ฮังการีนี่บุกไปถล่มอังกฤษถึงสี่ต่อศูนย์ครับแต่ว่าฟอร์มเยอรมันก็ดีมากๆในเกมถล่มอิตาลีนะครับผมมองว่าฮันซี่ฟลิกเริ่มเจอจุดที่ลงตัวกับอินซีเล็กแล้วครับผมว่าเกมนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับฮังการีพอลงไปเล่นจริงๆนี่ผมว่าเอาง่ายๆอาจจะดูอาจจะยันได้ในช่วงแรกครับแต่ถ้าประตูแรกมาไวผมว่ามีโอกาสไหลแล้วน่าจะชนะแบบพอดิบพอดีที่สองประตูได้เลยครับคู่นี้เชียร์อินซีเล็กเยอรมันเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย